หลังจากเลิกงานวันนี้นะคะ ก็เลยมานั่งดื่มชิลๆกับเพื่อนร่วมงาน และก็กับหัวหน้าค่ะ มานั่งคนละดื่มสองดื่มค่ะ แล้วก็กลับบ้านค่ะ ในร้านนี้เครื่องดื่มค็อกเทลอร่อยมากเลยจ้า เหมือนอยู่ที่ไทยเลยนะคะ เพราะว่าค็อกเทลต่างประเทศ เท่าที่ทานมานะคะ เท่าที่ไปกินมา มีร้านนี้ล่ะค่ะ อร่อยสุดแล้วนะคะ นี่ร้านเขากว้างใหญ่มาก เป็นโรงแรมด้วย แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วย แล้วก็มีบาร์ มีค็อกเทล มีนั่งชิลค่ะนะคะ โอเคเลยค่ะ แล้วก็ใกล้ถนนคนเดินด้วยค่ะ แล้วก็ใกล้ที่ทำงานด้วย ก็เลยมานั่งพีน่าพาราด้าค่ะ นี่ อร่อยเลยค่ะ เป็นมะพร้าว แล้วก็ใส่รัม แล้วก็ใส่อะไรหลายๆอย่างนะคะ จำไม่ได้ว่าใส่อะไรบ้างนะคะ เป็นมาพีน่าพาราด้า แต่เขาทำแบบปั่นนะคะ อร่อยเลยค่ะร้านนี้นะคะ กลมกล่อมมาก เหมือนอยู่ที่ประเทศไทยเลยค่ะ ชอบมาก เต๋าชอบพีน่าพาราด้า แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นของเพื่อน ลองชิมของเพื่อนค่ะ ว้าว อร่อยเหมือนกันค่ะ แต่จำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะคะ รอบหน้านะคะ เดี๋ยวสั่งเพิ่มค่ะนะคะ ก็ดื่มคนละดื่มค่ะ เต๋าดื่มไปสองดื่ม แล้วก็เพื่อนก็ดื่ม คนขับรถบอสจะดื่มคนละดื่มพอค่ะนะคะ กลัวนะคะ และนี่ค่ะ เป็นโรงแรมค่ะ อันนี้เราจะไปเข้าห้องน้ำกัน ทางเข้าห้องน้ำนะคะเนี่ย อันนี้เป็นไวน์ แล้วก็นี่ประตูมีรหัสเข้าห้องน้ำค่ะ ทางโรงแรม หรูเลยค่ะร้านนี้นะคะ น่ามาค่ะนะคะ ครั้งแรกที่เต๋าเพิ่งรู้ว่ามีร้านนี้ค่ะนะคะ มีร้านอาหารด้วย มีขายนาฬิกา มีขายแหวน มีขายไวน์ค่ะ มีทุกอย่างเลยนะคะ สวยมากค่ะนะคะ แล้วก็มีสเต็กด้วยนะคะ ร้านนี้ต้องมาอีกรอบค่ะนะคะ จะชวนสามีมานั่งดื่มชิลๆค่ะ ชอบเลยค่ะ ค็อกเทลร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะ